สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกกุหลาบกรุณานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 100 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 33 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 100 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบเข้ามาให้กระชับค่ะ รวบริบบิ้นเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาค่ะ นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้นะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3นะคะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้นค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไป ข้าม3เส้นไปค่ะ นะคะ พาดข้าม3เส้นไป เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้ค่ะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงริบบิ้นเข้ามาให้กระชับนะคะดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะ นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะสอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว33เซนติเมตรที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ สอดเข้าไปให้ปลายริบบิ้นเสมอกันแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปเลย นะคะให้ปลายริบบิ้นเสมอกัน นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะพลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านนี้นะคะ พลิกมาด้านนี้ นี่ค่ะ สอดลงมานะคะ สอดลงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะพับมาด้านหลังนี่ค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ วนหลักที่หนึ่งแบบนี้ พับมานะคะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ แล้วเราก็ดึงมานะคะ ค่อยๆดึงปรับแต่งนะคะ นะคะ เราจะได้แบบนี้ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราดึงปรับแต่งเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็พับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะนะคะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ พับลงมาด้านล่างนี่ค่ะนะคะ แล้วก็ข้ามมาสอดรูนี้ จับขึ้นด้านบน พับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไป เส้นสุดท้ายนะคะ สอดมาในรูนี้ค่ะ แล้วสอดทะลุลงไปด้านล่างนะคะ นะคะ นะคะ จะได้แบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราจะพับริบบิ้นนะคะ ขึ้นด้านบน พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้ เปิดริบบิ้นออกมาด้านนี้ค่ะ พับเส้นนี้นะคะ บิดลงมาแบบนี้นะ บิดลงมาแบบนี้นะคะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ดึงให้เสมอกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ จับริบบิ้นมา พับลงมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้นะ เราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรนะ ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ เห็นนะ ให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรนะคะ2ถึง3เซนติเมตรนะคะ ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ นะคะ เปิดออกมาค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะ นี่ค่ะ จะได้ทำกลีบเราจะได้ไม่ยับนะ พับกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะนะคะ พับสอดขึ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กุหลาบกรุณานะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ